โอเคครับทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นแบบ Escape the Farm Billy แล้วทุกคนคือคนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของฟาร์มไม่ใช่ปะล่ะทุกคนซึ่ง เราจะเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับทุกคนซึ่ง อ้าวเราจะมีของพวกนี้มาให้ทำไมเนี่ยในเมื่อของพวกนี้ก็ใช้ไม่ได้ เล่นเลยกันดีกว่านะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ในบ้านของ คุณลุงบิลลี่นะครับทุกคนเราต้องออกไปเนาะ คือประเด็นคือตอนนี้คือเราเราต้องออกจากบ้านเขาให้ได้นะครับทุกคน ซึ่ง เหมือนตรงนี้มันจะมีท่อให้เราเข้าไปได้อยู่นะ ต้องต่อยท่อก่อนนะทุกคน มันถึงจะเข้ามาได้ อืม ซึ่งมันจะมีรอยเท้ามาบอกเราตลอดเลยนะว่าแบบ ควรไปทางไหนแบบอะไรประมาณเนี้ย มันจะบอกเราตลอด ดูดิ รอยเท้าเต็มเลยครับทุกคน รอยเท้านี่โอ้โหข้างหน้าก็มีรอยเท้าอีกครับคุณผู้ชม อ่ะเราเก็บก่อนเนาะ คือถ้าเกิดเราเก็บครบสิบอันเราจะได้อะไรบ้างเนี่ย มาดูนี่นี่ เนี่ยจริงๆของพวกนี้ไม่ต้องให้มาก็ได้นะเศษ Robux ขนาดเนี้ย ไม่ต้องขายให้ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยโดยเฉพาะของพวกเนี้ย เออไม่ต้องใส่มาก็ได้ โอ้ อันนี้คือไงคือมันโดนได้ปะข้างหน้าเนี่ย เมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีของนะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวค่อยไปรับแล้วกันเนาะ ทางข้างหน้า มีท่ออีกแล้วคุณผู้ชมต่อยต่อย โอเคต้องต่อยเนาะ ถ้าไม่ต่อยเนี่ย แล้วก็ไปไม่ได้ เออไปไม่ได้จริงๆนี่มันกับดักหรือเปล่าอ่ะทุกคนข้างหน้าเราอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันจะให้เรามาทางไหนกันอ๋อให้เราเนี่ยมาทางนี้นะทุกคนแต่ประเด็น คุณห้ามโดนกับดักนะ แต่กูโดนไปแล้ววะดิ ก็เมื่อกี้มันวิ่งเร็วด้วยแหละประเด็นน่ะเออมันนี่มันมันไม่ได้วิ่งช้านี่นะ มันไม่ได้เดินปกติ เฮ้ย อะไรเนี่ย งง แต่ก็อืมมันก็มีมะเขือเทศนะทุกคนแล้วก็มีแครอทนะทุกคนอืม วะ อ๋อคือห้ามโดน แหมนึกว่าจะโดนได้ปะโถ มาเริ่มใหม่เลยโอ้โห โอเค ข้างหน้าเราเหมือนจะเป็นแตงโมมั้งเออแตงโม จริงๆเออน่าจะเป็นแตงโมแต่เป็นแตงโมยักษ์นะทุกคน เออยักษ์จริงๆแหละใหญ่จริงๆแตงโมยักษ์อันเนี้ย บอกเลยว่าโคตรใหญ่ ใหญ่จริงๆนี่ขึ้นมา เฮ้ยอย่าตามผมมาเลยนะครับคุณลุง อย่าตามผมมาเลยดีกว่าผม เดี๋ยวผมจะหนีเอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเหมือนเขาให้เราเนี่ยไปหา คนนี้ อย่าบอกว่าต้องไปหาเขาอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือยังไงเนี่ยด่าน ด่านนี้คือยังไงอะ คือเราคือเรารู้แค่ว่าเราเนี่ย ต้องไปกด อันนี้ก่อน เออ เพื่อเราก็ทำการรับ จังหวะนี้แหละ ขอไปก่อนละกัน หึ อย่าบอกต้องลงไปในท่อเนี่ย ใช่แล้ว ต้องลงไปในท่อน่ะ ลงก็ลงวะ อ่ะ ลงมาแล้ว อืม ว้า ฉันโดนกับดักอะ อ้าว เบคอนโดนกับดักซะงั้น สงสารเขาจริงๆเลย มามามา เรามากระโดดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ขอเรียกว่าก้อนหินแล้วกัน อืม เพราะมันก็เหมือนก้อนหินอยู่นะ มาเก็บก่อนได้มาสามอันแล้ว จริงๆอ่ะ มัน มันมีสี่อันห้าอันนะคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่ได้เก็บเลยเนาะ จริงๆมันก็น่าจะมีเยอะกว่าสามอ่ะ แต่เราไม่ได้เก็บ เพราะลืมเก็บซะส่วนใหญ่ ทางตรงนี้มันไม่หักใช่ไหม คือบางทีแบบเราเดินไปใช่ไหมทางมันหักอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่ได้ไง ทางข้างหน้าสูงว่าจะให้เราเนี่ยขึ้นไป แต่ มันก็ สูงอยู่นะทุกคน ถ้าเราดูดีๆเนี่ย เขา เขาไม่ได้มองเราใช่ไหม เขาไม่ได้มองเราใช่ไหม มันรู้สึกว่าเรา เราเนี่ยเราขึ้นมา แต่เหมือนเราต้องไป อีกแล้วเหรอ ทำไมแบบแนวนี้เยอะจังเลย ที่แบบว่า เฮ้ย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  ต้องหาจังหวะดีๆนะครับทุกคน บอกเลยว่า ก็ทั้งง่ายทั้งยากแบบปนกันไปอะเนาะ ความรู้สึก เฮ้ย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  คือรู้สึกเหมือนว่ามันก็ จะทำให้เรื่องเราลบเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังด้วยเหมือนกัน ถ้าเราไม่อยากจะตายเราก็ต้องแบบระวังด้วย โอ้ยแหลกจังอะ เฮ้ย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  กูว่ากูว่ากูได้ตายก่อนอย่างเนี้ยจบ ดู เฮ้ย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 มัน เอาง่ายคือตอนเนี้ยเลือดเราอะเหลือน้อยกว่ามันแล้วไง คือเราก็ต้องรีบ save ตัวเองไว้ก่อนตอนเนี้ย คือเราก็จะแบบไปยิงเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเลยก็ไม่ได้เนาะ ดูสิคุณผู้ชม เราจะตายอยู่เนี่ย แล้วดูเขาก็ตามมาใกล้ๆขนาดนี้ แล้วเราจะหาจังหวะได้เหรอ โอ้ย จะตายแล้ว จะตายอยู่แล้ว อย่าเลย อย่าเลย ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย ดูเลือดสีแดงแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวก็จะตายละ คุณเนี่ยเหมือนยังจะเลือดเยอะกว่าผมอีกนะ เฮ้ยเฮ้ย stop นี่ไหม stop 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 เฮ้ย จะตายอยู่แล้ว เลือดคุณยัง เหมือนเดิมอยู่เลยนะ ดูเลือดผมสิ เหลืออยู่แค่เนี้ย เหลืออยู่ไม่ ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ เหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งในสี่ด้วยซ้ำ อย่า อย่าจะตายอยู่แล้ว อย่า เฮ้ยมันตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ <laughs> มันตามมาใกล้มาขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้จะรอดไหมเนี่ย บอกเลยว่าแกคงไม่มีทางรอดจากฉันได้เออ แต่เหมือนมันก็น่าจะเริ่มใหม่ได้ใช่ไหม โอเค เริ่มใหม่ได้ คุณผู้ชมเริ่มใหม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะ <laughs> เสียงตายอยู่เหมือนกันนะ เวลาอยู่ใกล้เขาอะ เขาเองก็จะฆ่าตอนไหนได้เหมือนกันนะทุกคน เฮ้ย จริงๆตอนเนี้ยเขาก็จะตายแล้วคุณผู้ชม ดู เฮ้ย แต่เหมือนเราจะตายมากกว่าเขานะ เออ ความจริงอะ เรามีโอกาสตายมากกว่าเขาอีก คือเหมือนเขาก็ยังมีโอกาสรอดอยู่นะ แต่นั่นไง นั่นไง อย่างยากคุณผู้ชม อย่างยากเลย ถ้าใครอยากจะเล่นผ่านเนาะทุกคนก็แนะนำว่า ยังไงดีอะ ก็ ก็ยิงไปเรื่อยๆคุณผู้ชม แต่ว่า พยายามมากๆจริงๆนะทุกคน มันก็ยังไม่ผ่านสักทีเนาะทุกคน นั่นก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเท่านี้แหละทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปชื่อแมปไว้ใต้คำอธิบายนะทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ